ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้
เอาเลย จะเสร็จ
เอาโลกอะไร
ใกล้แล้ว
เอาสีไหนอ่ะ
อะไร
สีอันแรกอันแรก
เอาอันแรกเอา
ฉันไม่อยากหลอกเธอแล้ว
อันแรกจุดเริ่มต้นน่ะ
ไม่ได้
หยอกหยอก
ทำให้เป็นเพชรเป็นสีแดงเฉย
เสร็จหรือยังคะ
ไปไป
คุณเคฟซี
อย่ามาชนสิจ๊ะ
เอ้ย กระโดดข้ามหัวเพชรเลย กระโดดตรงหัวเพชร
เสร็จหรือยัง
เออกระโดดหัวเพชร
มา
ได้ยัง
โอเค
ได้ละ
ก็คุยธรรมดาอะไรแต่
โอเค
ได้ยัง
หายคนอะไรก็ไม่
เฮ้ยทำไมตัวมันน่ารักจัง เย้
ได้ประตู
นี่พี่เกมได้แล้วพี่เกมได้แล้วพี่พลอย
โอเค ต่อไปด่านต่อไป
อ้าว โดดลงมาข้างล่างเหรอ
อันนี้เราต้องสามัคคีกันมา
แล้วก็ตกลงไปข้างล่าง
พี่ทำไมชื่อเรามา
ไป
สิ
อยู่ด้วยกันน่ะ
ไปไอเด็กหัวเกรียน
ต้องสามัคคีกันนะ
พลอย
อ๋อมันรัด
ตามพลอยอ่ะ
พี่
หนังยางเด็กหัวเกรียน
ใช่ต้องสามัคคีกันเพชรเดินไปสิ
พี่พลอยไปไหน โดด
พี่เจมส์เดินไปเดิน
โดดดิ
พลอยเหรอ
ไปเดินไป กระโดด
พี่พลอยอยู่ที่เดิม
เอ้ยเสียงใครอะ เสียงใครอะ
เดินไป
เสียงใครกล
ขอนเพื่อนเลย
คุณครู
ด้วยพี่เกมเดิน พี่เกมเดินสิ
เอา
เดินสิเอ้าตก เดินกดเดินไม่ตกแมปเพชรเดิน เดี๋ยวรอใจเย็นหยุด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 ก่อนหยุดก่อนอย่าพึ่ง
เฮ้ย
หยุด
หยุด
หยุดหยุดอย่าพึ่งมันต้องลงไปกดปุ่ม โอ้
อะไร
ไม่ต้องเออไปกดไป ไป
เนี่ย
ไปนี่เร็ว
ไป
กระโดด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 
ไปกดต้องไปกดปุ่มสีเหลืองๆต้องให้คนข้างหน้าไป ไปพี่เกมเดินไปเกมเดินเดินตกเลยเดินตกเลยเริ่มใหม่ ค่อยๆไปอย่าเพชรอย่ารีบ จะรีบไปพี่เกมอย่าพึ่งพี่เกมลงไปเออ
ไม่ได้
เอา
ให้พี่เกมลงไปไปกระโดดไปกระโดดกระโดดไปนู่นกระโดดฝั่งเออ กระโดดให้พี่เกมลงไปเหยียบปุ่มกระโดดกระโดด พี่เกมลงไปคึบคึบเออกดแล้ว
เออ
เออแค่นั้นแหละ
โอเค
ห่วย ไป มาลงมาพี่เกมมาเกมพี่เกมมา เกมมาพี่เกมมากระโดดนะ แล้ว เกมมัน แล้ว
เอา
ไม่ต้องรอต้องรอมันจะมี ต้องไปตรงสีเขียวหนูต้องไปตรงสีเขียวทีละคน
เพชรลง
ทีละคนหยุดเออ ไอ้ ตรงสีเขียว หยุด เพ
โหย
สิ หยุด รอก่อน ไป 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 ทีละคน
เอ้า
เพชร ทีละคนค่อยๆไป
เฉยเลย
เออค่อยๆไป
เข้าแล้ว
เฮ้ยก็มา
ชอบอ่ะชอบอ่ะ ไปอันนี้ก็ต้องสามัคคีกันเหมือนเดิม ไปสิ ไปสิ
แป๊บนะ
ไปไปไป
โดด
ไป ไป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  ไป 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 เยอะ อันนี้ต้องเข้าหลุม อย่าเพิ่งรอก่อนเข้าหลุมเข้าหลุมเข้าหลุม ค่อยๆไป เอ๊ะ เข้าหลุมต้องเข้าหลุม เข้าหลุม ไป เข้าหลุมเข้าหลุม
เฮ้ยทำไมรีบไปกันจัง
ก็รีบไง เข้าหลุมไปเข้าหลุม แล้วพี่เกมไม่เจอ
เข้าแล้ว
พี่เกมห้ามตายนะ เกมต้องห้ามตายนะรู้ไหมเนี่ยพอเข้าแล้วเนี่ยพี่เกมคนเดียวแล้วเนี่ย พี่เกมวิ่งไปเลยแล้วค่อยเข้าหลุมวิ่งวิ่งแบบเร็วๆเข้าหลุมเข้าหลุม ถ้าตายคือตายหมดเลยนะพี่เกม
ตื่นเต้นเลยอะ
ไป
มันนึ่งอ่างเลยอะ
อีกสามวันพี่เกมวิ่งตรงเลยนะ ตรงเข้าประตูเลยนะ
เย้
เอ๊ะทำไมพี่เกมไปเดินช้าจัง เลย ทีละคนทีละคนห้ามเบียดกันห้ามเบียดกัน เพชร
เฮ้ย จะถึงอยู่แล้ว
ทำไมเพชรเป็นคนอย่างนี้
นี่ เร็ว
ไปเลย
เฮ้
โอเค อันนี้เป็นบ้านเราต้องกลับไป
ยังไง
เอา
ขึ้นไปตรงนี้ทางนี้ทางนี้ขึ้นไปในหลุมนี่ในหลุมใช่เข้าไปเลย เข้าไปสิ
เฮ้ย
พี่เกมห้ามโดนมันมีไอ้นี่
อ๋อฮะ เออ มันมี มันมีเส้นนั่นนี่อยู่ด้วย
ไป
เส้นลาวา
ห้ามโดนนะ เลย พี่เกม ไป ลงข้างล่างสิไปไหนหรอ
เอา
ลงข้างเลย
เอา เฮ้ย แล้วจะมาดันทำไม เพชรจะมาดันทำไม
พี่รู้
ไป
ตกใจกับพี่เกมอ่ะ
เพชรจะมาดันพี่เกมทำไม
ห้ามโดน
อ่ะไปก่อนเลย
เพชรไปเพชรอยากไปก็เลยเอา โอเค ไป ปึ๊บ เออ
อืม
ไปห้ามโดนนะ ไปสิ
เอ้ยอย่าดัน
เอามา โอเคเพชรมา เพชร
ดูดิมัน
ไปก่อนเลย
เพชรน่ะ ให้มันผ่านสิ เอ้า
ตก
เอา
พี่ว่าตกเหรอ
ไปไปไปทีละคนมันยุ่งยากอะไรขนาดนั้น
เฮ้ย
ค่อยๆ
ใครทีละคนไหมพี่ปอยผ่านแล้วก็คนนึงอ่ะ
หยุดทีละคน ให้ผ่านทีละคนสิ มา เร็ว ห้ามตายนะ โอเค เพชรความหวังอยู่ที่เธอแล้ว
ถอยไปหน่อยสิ เดี๋ยวน้องอ่ะ
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้ยเออ
มันเรียกว่าเกมสามัคคีกันนะจ๊ะ
ใช่ไงมันเป็นเกมสามัคคีกัน โอ้
เอ้า
ก็มันอันนี้หน่อยสิ ปึ๊บ ฮึบฮึบ มา ฮึบ กระโดดเออเดี๋ยวพี่เกมแล้วมา
นี่อะไรอ่ะ
อย่าเพชรเดี๋ยวติดบั๊ก ทางนี้ห้ามโดนห้ามโดนหยุดอย่าอย่าดัน อย่า มา
จะผ่านอยู่แล้ว
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ เพชรตลอดอ่ะเพชรคนเดียวเลยอ่ะ ไปสิ ไปสิ
ก่อนเพชรก่อนเพชรก่อน
พี่เกมไปนู่นแล้ว เออ ไป
อย่าตายนะ
ไป เพชรตายสี่แล้ว พี่เกมเลย ไป
ไปไหนอะ
เข้าไปเลย
อุ้ยอย่าดัน
เข้าไปสิ กระโดด อย่าดัน กระโดดเพชร พี่เกมดูด้วยข้างหน้ามันมีเด
อุ้ย
เอาอ๋อ
พี่เจ
เกม
อย่าดันดิพี่พอจะดันทำไมล่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่เลยตัวเองกระโดด ดูตัวสีของตัวเองด้วยนะอย่าไปดูสีเพื่อนนะเอ้า
ใครสีฟ้า ไม่เห็นแท่นลาวากันเหรอเนี่ย เอา
ไปทีละคนไปทีหลังก็ได้ปะ เพชร เพชรให้พี่เกมไปก่อนเพชรไปคนที่สองเออค่อยๆไปไม่ต้องรีบ
โดดใช่
เออไป
เออ เราดูว่าใคร
เออดูตายสีโลกกัน
อู้
ขึ้นไปเก็บไอ้สีเหลืองๆให้หมดต้องขึ้นต้องเก็บสีเหลืองๆให้หมด แล้วก็กระโดดผ่านด่านไปด้วยพี่เกมต้องกระโดดไปกับเพชรเลยกระโดดไปกับเพชรเลย
อย่าเบียดสิ
ห้ามตาย ตายเราต้องเก็บใหม่นะ เออโอเค
ไม่ตายชื่อเสียชีวิต
ไปทีนี้สามัคคีคือพังสามัคคีคือพังค่อยค่อย
โอ้โห ไปตาย
ค่อยค่อยไปสิ
ไปแล้วกัน
อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ
หมา ไม่รีบมา ไม่แล้วคนข้างหลังไม่รีบมา
เพชร
มันดึงนะเห็นไหมนะเห็นไหม
เพชรมาอยู่ตรงกลางสิไม่ไปอยู่อะไรกับพี่เกมล่ะเพชร สิ เขาอยู่ตรงกลางเขาอยู่ตรง
เอามา จะไปไหน
ได้
เร็วๆ
ลงไปทำไม
เนี่ยดูดิ
แล้วพี่เกดจะดั
แล้วก็
นดันเพชรทำไมล่ะ
ไม่แล้วโดดลงมาด้วยกัน
ไม่ก็ค่อยๆไปเพชรอย่ารีบ ไปกระโดดฮึบ ฮึบไป ไป ไป
ก็ไม่ไปกันสักที
ไป เออไปเออไปเออ
เอ้ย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 สุดยอดโอ้โหห้าครั้ง
เขาห้าครั้งเลยเหรอ
ไป ต้องกูขึ้นไปกดปุ่มเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอง
จะขึ้นไปเอง
อย่าดัน
ไม่ดีดันไปนู่นเลยพี่เกมไปนู่นเลยอย่าพอขึ้นไปเองไปนู่นเลย
ไม่ต้องไปเปิดปุ่มสี
แล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
น่ะ
แน่
เดี๋ยวพลอยขึ้นไปเองแป๊บนึง
ไป
เอ๋ อย่าดันพี่สิ เกมไม่ต้องเกมไม่ต้องขึ้นนานๆเดี๋ยวตาย
ทำไมอ่ะ
กดแค่สองปุ่ม
ไม่ละอันนี้ฝั่งนี้มัน
คอย
เพชรออกก่อนเพชรออกก่อนสิ
แบบ
ขึ้นไปกดดีๆนะ
มันคืออะไร
นี่ไงเปิดประตูแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปมา ให้ขึ้นไปมันหลอกเรามันหลอกเรา พี่เกมห้ามตายนะ
เฮ้ยมองไม่เห็นอ่ะ
เดินมาเลยห้ามตายนะ พี่เกม
<laughs>